สารคดีค่ะมื้อนี้ รถพังพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
วาสนาค่ะคนก็ห้างแล้วรถยังมาห้างอีกค่ะ เออสิไปสาย <laughs> สิไปหยัง
ย้ายย้าย
ง่ายมอง
เป็นผู้ประสบภัย
เออจากท่องเที่ยวอยู่ดีๆ
จากท่องเที่ยวอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัย
ตอนนี้รถห้างค่ะ โอ้ย
ห้างเก่งเสียงคนก็ห้างค่ะ
วาสนาค่ะคนก็ห้างแล้วรถยังมาห้างอีกค่ะ เอาจังไหนกับชีวิตดีอะแป๊บ
คือพอออกเลยตันทึ่งเรื่องเลยเนี่ย อย่าแม่นได้ย่างอยู่
มารถห่างใส่วันเกิดยายแปมครับ
นะคะวันเกิดอาแปมกับวันเกิด
มารถห่างใส่วันเกิดยายแปมครับ
ชัดชนค่ะมือนี้ค่ะ
สิบ่มางวดนี้บ่สาม
ไปพวกเข้า
เออเออเออรถใดเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ห้าง
อาแปม
เอซื้ออยู่สามหาอายุ
อาแปม ซ้อมเต้นเฮาปะ
สิได้ลงไปซ้อมเต้นซ้อมรำตอนตัวบาทนี่
สีล่ำท่าไหนมือแรง เสียงยังแหบอยู่
เอ้มันเขามันตัวแทนไหมไทยอยู่แล้ว
เต้น โอ้ย แต่นายเนาะ
แต่นายอยู่ ฮ้อนมาขึ้นรถน้ำเพิ่นมือเดียวจะได้จังว่า
โอ้กูปวดหัวเลย
ไม่เกณฑ์กูขึ้นมุบมุบรถบาทนี้ ตายรถ
บีบพ่อไปแน่รู้
กูรู้กูสูของจริง
ทั้งทุกข์ทั้งยากทั้งไห้ทั้งหัว
ทั้งทุกข์ทั้งยากทั้งไห้ทั้งหัวทั้งรถกะห่างโอ้ย
<laughs> ยังได้มาฟังเพลงทอมเฒ่าอีก
เพลงประจำตัวขึ้นมาอีก จักสิดังสิดับเด้อตัดลงกัน
เออ สสัมสัมภาษณ์ดาราสารคดีเนี่ยมีความรู้สึกว่าไงคะรถนี่รถพังนี่
มันก็มันบอกบ่ได้เนาะบ่ได้เตรียมตัว
โอ้ยท่าคือไหมไทยเนาะ
โอ้ยอีท่ามึงก็บ่อยากอายอยากกูอยากอายคนนั้นเนาะเปิดเพลงกัน
กูอยากกูอยากอะไร
บ่เหมาะสมเหลือเกิน เสียงสูงไหม เสียงสูงคือเพิ่น เอาสิเฮ็ดได้
บ่แม่นหยังเด้
ศิลปินธรรมดานี่เฮ็ดได้บ่ให้ถามก่อน
เดี๋ยว นางเอกเอมี่บ่ทันได้รู้จักหยัง นอน
ติ บ่ฮู้ติว่ารถห้างอะ
นางเอกเอมี่บ่ฮู้จักหยัง
รู้เรื่องบ่
ว่ารู้แล้วรู้แล้ว
เออสิไปสาย <laughs> สิไปหยัง
ย้ายย้าย
ง่ายมอง
เป็นผู้ประสบภัย
เออจากท่องเที่ยวอยู่ดีๆ
จากท่องเที่ยวอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัย
โอ้ยเบิ่งเด้อ
นอนหลับหลับอยู่ก็ได้ตื่นมา
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ลำบากคักจำใดนี่ ว่านั่น บ่แม่นมันเป็นน้ำแม่ติวิย้ายมาสองมื้อก็รถห้าง
ฮะ
เป็นน้ำแม่ติ
เออเป็นน้ำอันนั้นล่ะมันอันนั้น
ซากขึ้นรถบัสน้ำเขาก็ ห้าง พาไปหาหม่องซนห่มบัดนี้ <laughs> สิไปหยัง
ชีวิตติดแกมอีหลี
<laughs>
ครอบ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 ไปอย่างเดียวเด้
สิหอบของไปหยัง <laughs>
เป็นผู้ประสบภัย
จากผู้ท่องเที่ยวอยู่ดีๆเป็นผู้ประสบภัยติ
มัด
คือเนาะตอนหอบของนี่แหม
มัดถุงอันนี้ มัดถุง
พร้อมแล้วเด้อเด้ เดี๋ยวเลย
อยู่ดีๆมัน มัดใส่คือค่ะ ภัย